สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะกับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ <coughs> วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี จ๋า อันนี้น่าจะเป็นหกนะคะ เสียดายนะคะ พี่น้องน่าจะเป็นหก ตรงนี้ก็ได้เนาะห้าไม่มาเลยนะคะ วันนี้ห้าไม่มานะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ เข้าสองสี่นะคะ ถ้าสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ จับตัวเด่นมาถูกนะคะ แต่ว่าเจาะไม่แตกนะคะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ บนหลุดนะคะ น้อยพิเศษนะคะ เด้งบนล่างนะคะสำหรับสองนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ มาสองหกกับสองหนึ่งนะคะแอดคิดมาได้ไม่มีสองหกกับสองหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ยินดีกับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะมั่นใจแปด แปด สอง สอง แปดนะคะ มาอยู่ข้างหน้านะคะ เสียดายนะคะ เสียดายมากนะคะน้อยปกติหลุดบนนะคะหกเจ็ดเข้าวิ่งรูดเข้าวิ่งรูดนะคะหกเจ็ดนะคะ อย่างที่บอกในแอดคิดมาได้ไม่มีหกนะคะ ก็เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะเก้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็หลุดไปนอย วี ไอ พี นะคะ สรุปนะคะเข้าเข้ารอบปกตินะคะ แต่เข้าวิ่งรูดนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้แอดก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายเจาะวันนี้นะคะ เราหลุดนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่ยี่สิบห้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปนะคะ มาดูเลขในตารางวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ แอดคิดมาได้มีสี่นะคะ จับวินในตารางได้นะคะ มีสาม มีหนึ่ง มีศูนย์ มีหก มีเจ็ดนะคะ จับวินในตารางนะคะ มาดูตัวเด่นที่แอดจับมานะคะ มีนะคะ แอดให้เด่นสาม เด่น หก เด่นเจ็ดนะคะ วิ่งรูดที่สามและหกนะคะ สามและหกนะคะ ตัวเจาะนะคะสามศูนย์ สามหนึ่งแอดเป็นคนเขียนไวนะคะ เป็นคนเขียนไว เขียนไวไปไวนะคะสาม สี่นะคะ สามสี่สามหก หกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดนะคะ แอดให้กันไปที่เจ็ดนะคะ กันเจ็ด มาให้เห็นแน่นอนเจ็ดนะคะ มาให้เห็นแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมารอบไหนเท่านั้นเองนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะคะ ก็ไปกลับบนล่างกันด้วยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ตัวชอบนะคะสามศูนย์นะคะสามหนึ่งนะคะสามหกแอดก็ชอบอยู่นะ หรืออาจจะมาสามสี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าในตารางเรามีนะคะ สำหรับหกนะคะหกเจ็ด หกแปดนะคะ ชุดกันเจ็ดนะคะ ชุดกันเจ็ดเม็ดเดียวให้เจ็ดไปเลยนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ ก็จับวินในตารางเน้นจับวินในตารางนะคะ บางทีตัวที่แอดจับมาก็ ก็ ไม่เป็นอย่างที่ใจแอดคิดนะคะ ส่วนมากแอดจะรูดเอานะคะ จะรูดเอาเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆ ปังๆ นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับแอดนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ